ล้างทำความสะอาดปลานะครับวันนี้ได้ปลาสำลีมานะครับจากอันดามันเลย ปลาสำลีนะครับสดๆเลยนะครับ3ตัววันนี้วัตถุดิบนะครับ หั่นมะนาวบีบมะนาวเตรียมไว้นะครับ บีบน้ำมะนาวเตรียมไว้เลยนะครับ นะครับหน่อไม้ดอง ครับล้างหน่อไม้ดอง ใส่น้ำ1 ลิตรนะครับ ตั้งไฟ ใส่พริกแกงส้มนะครับ ลงไปสำเร็จรูป ด้วยกะปินะครับกะปิพังงาอย่างดี ครับ เกลือ1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ ช้อนครึ่งครับช้อนครึ่ง แกงเดือดนะครับ ตัก หน่อไม้ดองใส่ลงไปเลย ครับ ใส่ไป สวยงาม ด้วยน้ำมะนาวเลยนะครับ ครับ ใส่ไปเลยเปรี้ยวตามชอบ ใส่เยอะเปรี้ยวเยอะ ให้สุกแล้วใส่ปลาได้เลยนะครับ ใส่ไปเลยเน้นๆ ปลาสำลีครับวันนี้สดๆนะครับ3ตัวนะครับ ขอบคุณพี่สาวจากระนอง ใส่ปลาเสร็จแล้วไม่ต้องคนนะครับ รอดูจนปลาสุกนะครับ ดูเนื้อปลาสุกนะครับเหลืองน่ากินตักได้พร้อมเสิร์ฟ น่ากินมากครับแกงส้มปลาสำลีใส่หน่อไม้ดอง ร้อนเลยครับ กินข้าวสวยร้อน